มีข้าวครบได้เวลาครบ
แม่ แม่ฟังของหนูอ่ะ ของเรา พี่ไม่ให้น้อง เล่นด้วยนี่ กระสุนของกัน น้องขาไม่ต้องเล่น ไป
ถ้าทำแบบนี้ แค่ตกแค่นั้น เห็นไหมแค่ยิง
โอ้ โห ร้อยเดียวอยากโดนสิ
หนูเป็นคน และไม่มี อีกต่อไป ออกน้องหมดแล้วไอ้นั้นอ่ะ
น้องอยากขี้งอสิ
ก็นี่มันลูก
แม่น้องไม่ยอมแบ่งกระสุนหนูอ่ะ
นี่เห็นหมาไหมเนี่ยหมามันกัดกันอ่ะเห็นปะ เอออย่ากัดกันเหมือนหมาเนี่ยนี่ นะ เป็นคนพูดกันดีๆลูก
พี่ขอยืมหน่อย
ขาแบ่งนะคุณด้วย
หนูไม่มีกระสุนจะใช้หมดแล้วเนี่ย
แล้วมันกระเด็นไปไหนหมดอ่ะ
เวลาหนูยิงอ่ะมันจะ
น้องคุณชอบสรรหาเอง
กระเด็น
กระเด็นก็ไปเก็บสิลูก
พี่ไม่ชอบ เวลายิงแล้วมันจะกระเด็นไปไกลแล้วหนูจะมองไม่เห็นน่ะ
งั้นก็ไม่ต้องยิงดีป่ะ ฮะ ไกลแค่ไหนก็ต้องตามไปเก็บ
นี่ครั้งนึงหนูยิงแล้วยิงมันจนเบลอจะไม่รู้ว่ามันเป็นสี
งั้นไม่ต้องเล่นนะลูก ถ้าเล่นแล้วเบอร์ขนาดนั้นอย่าไปเล่นมันลูกข้ออ้างเยอะ ข้ออ้างที่จะไม่เก็บอะเยอะ ไม่ต้องไปเล่นมันลูก
น้องพี่ขอยืมหน่อยพี่กระสุนจะไม่มีอยู่แล้วเนี่ย
ฟูเองเป็นผู้หญิงนะ
หนูจะสู้แบบผู้ชายเหมือนพี่ไม่ได้ไง
น้องพี่ขอยืมหน่อยยืมไม่ได้เลยไงอ่ะ
โมก็ไม่ยอมโมก็ไม่ยอม
ครูก็ไม่ยอม
น้องก็ไม่ยอม
โซบะ ครูเป็นโซบะโม่เป็นศูนย์ลมโซบะพ่อเลย พี่โม่เป็น
พี่ไม่ให้แล้ว น้องอ่ะพี่ไม่ให้
แม่นะคุณเอาดาบหนูไป
จนกว่าน้องหาจะให้กระสุนมา
ถ้าเกิดนะคุณยังไม่ให้เราก็ไม่ให้